สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา สวัสดีครับคนอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางฝ่ามือ ดวงชะตาแรงมาแต่เกิดท่านเชื่อหรือไม่ ดวงชะตาเกิดมาก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย สำหรับคนลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เรามาถอยรหัสลับออกมาดูกันครับ ว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทแรงจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเพียงแค่ในตำราที่ระบุเอาไว้ มันจริงเหรอว่าสิ่งเหล่านี้บังเกิด สิ่งต่างๆบอกได้เลยครับ มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายสำหรับคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ มีในตำราระบุไว้เยอะแยะมากมาย อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านลองใช้วิจารณญาณคิดตามดูซิว่าเส้นวิ่งมาตัดผ่านกันนะครับ ท่านว่าเรียกว่าอะไรครับ และบังเอิญไม่ว่าดันระบุอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถามว่ามีกันทุกคนไหม ไม่มีทางมีกันทุกคนครับ บอกได้เลยว่าลายมือของแต่ละคน เบญจลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เส้นวิ่งมาบรรจบและอยู่ตรงกลางฝ่ามือ และไม่ใช่เส้นใหญ่นะครับ ไม่มีเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับเส้นชีวิต หรือว่าเส้นวาสนาใดทั้งสิ้น แต่ว่าแรงอาถรรพ์นี้บังเกิดขึ้นกับคน X ตรงกลางฝ่ามือ แรงเป็นอย่างมาก และแรงเป็นแต่เกิด จริงๆหมอดูเขาก็ดูไปตามในลักษณะมือซ้ายมือขวา ดูว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง มีเส้นง่ามเกิดขึ้นหรือไม่ มีเส้นคู่ขนานหรือเส้นวาสนาวิ่งออกข้างมากแค่ไหน แต่ยังไงก็แล้วแต่เราพูดถึงรหัสลับของคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจมีอะไรบ้าง เผื่อคนอื่นจะไม่รู้ ดวงชะตาเป็นคนมีซิกเซนส์แรงตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสที่หก หรือว่าเขาเรียกว่ามีของเก่าตามติด เรื่องกรรมฐานมาก่อนในอดีตชาติ เรื่องมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา เรื่องมีองค์มีองค์เทพต่างๆมาตั้งแต่เกิด อาจจะเป็นคนสัมผัสพิเศษ อย่างเช่นนั่งอยู่นอนอยู่ ก็เหมือนมีผู้คนมากระซิบข้างหู มาพูดคุยมาเจรจานะครับ สิ่งเหล่านี้ถือว่าแรงไหม ท่านก็คิดกันเอาเองนะครับ ว่าแรงหรือไม่ แต่หมอซันบอกได้เลยว่าหมอซันถือว่าเรื่องนี้ถือว่าแรงนะครับผม แค่ตอนเด็กก็วุ่นวายแล้วอะนะครับผมเส้นปัญหาเข้ามาเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแล้ว และยังไม่พออาจจะเจอปัญหาเขาเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหว มันก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำไมคนเนี้ยคนที่เรารักมากที่สุด ทำไมถึงไม่เป็นดั่งที่ใจเราหวัง ทำไมเขาถึงไม่รักตอบกลับ อ๋อ รหัสลับของคนอาถรรพ์กากบาท X เป็นแบบนี้เหรอครับแปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาตั้งแต่เริ่มต้น แรกเกิดในชีวิตเลยใช่ไหมใช่แล้วครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนถิ่นฐาน หรือว่าอยู่แถวชายแดนก็ได้นะแรงถึงขั้นนั้นหรือว่าจะเป็นทหารตำรวจที่มียศมีตำแหน่ง นะครับผมแต่ว่าเริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีอะไรที่แบบเรียบง่ายปูพื้นไว้โชคดีมากๆไม่มี อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่น เกิดมาในมีเอ่อเกิดมาในฐานะที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองน้อยมาก ที่จะเป็นในลักษณะนั้นแต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะนั้น ก็จะต้องเจอเรื่องราวอย่างอื่นมาทดแทน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฉียดเป็นเฉียดตายตายแล้วฟื้นหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่มองไม่เห็น ทำให้ท่านสัมผัสอะไรพิเศษ นะครับและยังยังรู้จิตใจคน บางทีมีอะไรบางอย่างอย่างรู้เพียงแค่มองแค่หน้าตาก็รู้แล้ว ว่าคนนี้คิดดีหรือคิดร้าย คนนี้มาดีหรือมาร้ายก็รู้แล้ว แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วจะหนีก็หนีไม่ได้ จะหลบก็หลบไม่ได้เส้นแบบนี้หลบไม่ได้และปะทะไม่ได้ด้วย ปะทะแล้วท่านจะเสียเปรียบ อ้าว อย่างนี้มันแรงมากๆเลยนะเนี่ย แล้วเราจะมีไปเพื่ออะไรเนี่ยในเมื่อเราสู้เขาก็สู้ไม่ได้ มันเป็นเส้นที่วิ่งมาบรรจบว่าห้ามสู้เด็ดขาดเองสู้เองจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เองก็ต้องกัดฟันอดทน อึดอัดเป็นอย่างมากครับผมรอดพ้นกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ กว่าจะมาตั้งหลักแล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองในลักษณะที่ ไม่อยากคบใครเบื่อกับปัญหาต่างๆ เพื่อนก็คบกันมามากแล้วหาคนจริงใจก็ยากเหลือเกิน นะครับผมโดนหักหลังตั้งแต่รักแรกพบทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับผมเขาว่ากันว่ารักแรกพบจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้า นะครับผมหรือว่าโดนเพื่อนแย่งแฟน เอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้มันจริงเหรอ นะครับผมไหนละเอาหลักฐานมาดูสินะครับผมเรื่องราวต่างๆนี้ท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เด็ดขาดแต่ว่ามีประสบการณ์ผู้เล่าเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีในตำราระบุตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับผมอาจจะต้องเส้นวิ่งมามันจบท่านก็ต้องไปหาเส้นแบบนี้ดูแลครับ เส้นวิ่งมามันจบเจ็บปวดรวดร้าวรัก แทบแสนทุกข์ทรมานโดนหักหลังต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่าง ต่อหน้ารูปหลังโอโอรักเป็นที่สุดนะจ๊ะ พี่รักน้องเป็นมากที่สุดแต่ลับหลังนะครับแอบไปคบกับเพื่อนเราเอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้นะรักแรกพบ และท่านก็แทบชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวายในชีวิตอยู่แล้ว นะครับทำมาหากินก็ยากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับปัญหาต่างๆแต่ด้วยดวงชะตาแรกเริ่มนะครับแรกเริ่มไม่ได้บอกว่าในตลอดชีวิตนี้คุณจะต้องเจอไปแบบนั้น แรกเริ่มนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะอะไร เพราะว่ามันถึงเวลาเส้นวาสนาวิ่งมามาจบตัดผ่านกับเส้นกากบาท หรือว่าวิ่งออกข้างร่ำรวยมาแต่เกิด แบบนี้ถือว่าแรงหรือไม่ แรงมากๆนะครับผมและยังจูนติดกับเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ได้ง่าย นะครับคนอื่นเขาไปนั่งนะครับผมนั่งไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระแต่ว่าท่านกลับไปสัมผัสอะไรบางอย่างเข้าไม่ว่าจะเป็นพิธีนะครับสวดพิธีงานใหญ่ต่างๆทำพิธีต่างๆท่านอาจจะสัมผัสนะครับผมนะครับรู้สึกมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นรู้สึกมันมีอะไรบางอย่างทำให้ท่านจูนติดกับเรื่องพวกนี้โดยง่าย เขารู้ว่าคนมีของเก่า ของเก่าตามติดครับผมไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์วิชาต่างๆตามติดตัวท่านมา และยังมีเกี่ยวกับเรื่องราวเขาเรียกว่ามีเทวดามาหนุนนำดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆที่จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน นะครับแต่ว่านั่นคือพลังบวกแต่ละพลังลบล่ะมีไหมล่ะ พลังลบก็มี นะครับพลังลบทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับธุรกิจการงานพุ่งขึ้นไปแล้วก็หักลงลงมานะครับทำให้ชีวิตพังพินาศ นะครับผมกำลังรวยอยู่กำลังรวยอยู่นะครับรวยอยู่ดีๆก็จนลงมา มันเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเราไม่เห็นจะต้อง เราก็ระวังเต็มที่แล้วนะนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรนะครับไม่ว่าจะโดนคนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องไสยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่อง นะครับผมนะครับอิจฉาหลายสายหลายป้ายสีโอ้โห เส้นวิ่งมาประจบประเดประดังเข้ามานะครับผมรหัสลับนี้แรงมาอย่างมากแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงล่ะ นะครับ อขอให้ท่านนะครับคอมเมนต์มาเนาะนะครับพิมพ์มาว่านะครับผมต้องการอะไรหนึ่งข้อหนึ่งอย่างนะครับเพียงแค่ข้อเดียวนะ นะครับพิมพ์มาครับว่าท่านต้องการอะไรนะครับถ้าท่านขอได้ท่านต้องการอะไรเราร่วมนะครับร่วมพูดคุยกันนะครับในกลุ่มของเรานะครับจะได้ดูว่าคนอื่นเราคิดยังไงบ้างนะครับท่านต้องการอะไรเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนรวยแสนจะรวยนะครับแต่ขาดเรื่องสุขภาพไป บางคนจนแสนจะจนนะครับผมแต่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะครับขอให้อยากอยู่กับพ่อแม่ นะครับ ขอให้สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับไม่ได้ต้องการเรื่องเงินนะครับแต่ว่าเราร่วมกันนะครับผมพิมพ์เข้ามานะครับผมกดไลค์แล้วพิมพ์เข้ามาครับ นะครับสิ่งต่างๆบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคแรงแต่เกิดนะครับผมดวงชะตาท่านแรงแต่เกิดบอกได้เลยนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับผมโอเคครับขอให้ทุกท่านแช่มชื่นประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์มานะครับพูดคุยกันนะครับท่านต้องการ คำขอหนึ่งข้อว่าเป็นขอเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับผมนะครับขอให้ทุกท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ